สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดนะครับนะเรามาดูกันนะว่าความรักนะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับนะผลทำนายเนี่ยตั้งแต่ 18 พฤษภาจนถึง 17 มิถุนาเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันเนาะเขาบอกงี้ความรักของคนโสดเนี่ยนะ เขาบอกว่าแหมมันก็อยู่แบบเหงาๆนะอยู่แบบเซ็งๆนะครับก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าไอในเดือนนี้นะของชาวราศีสิงห์ที่โสดเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราอยู่คนเดียวซะมากกว่านะครับเพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยถ้าไป ให้ใจใครนะหรือว่ามอบใจให้ใครเนี่ยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยคือเท่าไหร่นะครับแต่บางคนบอกเฮ้ยอยากก็ลองว่ะจานจัดไป ไม่มีปัญหานะครับเขาบอกว่ามันโอกาสเฟลเนี่ยมันมีสูงเขาบอกว่า ในเรื่องของการเสียอกเสียใจนะหรือว่ารู้สึกผิดหวังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรือว่าไม่ตอบโจทย์อะไรกับตัวเราเองเนี่ยนะครับมันมีสูงกว่านะครับอ่ะมาดูกันนะครับเขาบอกว่าปล่อยใจปล่อยจอยดีกว่านะเขาบอกว่าตัวเราเองเนี่ยอย่าไปซีเรียสนะในเรื่องการอยู่คนเดียวหรือว่าการที่เราเนี่ยนะต้องมาโสดอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเขาบอกว่าสบายๆนะครับนะเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยนะไปวิ่งไล่ตามใครเนี่ยมันมีโอกาสแต่จะเสียเงินนะครับไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเนี่ยหรือว่าบางคนบอกเฮ้ยแหนลองดีกว่าเว้ยจารย์มันบอกงี้นะครับนะถ้าว่ามันเริ่มมีอาการในเรื่องของเสียเงินเสียทองแล้วรู้สึกว่าแหมมันคล้ายๆอย่างไอ้คำทำนายที่ไอ้อาจารย์โจ้มันพูดไว้ก็ลองนะปลีกตัวออกมาได้นะก็จะดีกว่านะครับนะมันจะถือว่าตัวเราเองเนี่ยก็ปลอดภัยนะไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับคนโสดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคนที่มีคู่กันบ้างเนาะ เรามาดูนะครับว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับที่มีแฟนมีครอบครัวนะครับเรามาดูกันเนาะผลทำนายเนี่ยก็ตั้งแต่ 18 พฤษภา 67 ถึง 17 มิถุนา 67 นะครับนะชาวราศีสิงห์เนี่ยที่มีแฟนมีครอบครัวเขาบอกว่าในช่วงห้วงเวลาเนี้ยนะมันจะเป็นห้วงเวลาที่อึมครึมแล้วก็อึดอัดพอตัวนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับผมมองว่ามันน่าจะมี บรรยากาศในเรื่องของความเฉื่อยนะเห็นไหมดูหน้าไพ่มันอึมครึมไปหมดเลยนะเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องมีอะไรเนี่ยนะครับอย่าปล่อยบรรยากาศให้ มันย่ำแย่ลงนะครับหรือว่ามีอะไรเนี่ยต้องพูดคุยกันนะแล้วก็ มีการเปิดจิตเปิดใจนะครับซึ่งกันและกันนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวเราเองอาจจะ มีปัญหาได้นะหรือว่ามีความทุกข์ระทมในเรื่องของความรักได้นะครับใบสุดท้ายเห็นไหมเขาบอกว่าปัญหาเนี้ยนะถ้าคุณแบกเอาไว้คนเดียว เป็นเรื่องใหญ่ครับนะเรื่องหนักเลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยต้องพูดคุยกันนะครับหรือว่าวางปัญหาลงก่อนนะจริงๆเนี่ยมันมี keyword นิดนึงนะครับ ไพ่ใบที่4เนี่ยมันพูดถึงตัวคุณเองเนี่ยอาจจะหาคนที่ช่วยเหลือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เมตตาเรานะครับหรือว่าอยากจะช่วยเหลือเราเนี่ยนะครับตรงจุดเนี้ยผมว่ามันสามารถพาเราเองเนี่ยนะครับนะผ่านพ้นวิกฤตการณ์เนี่ยนะที่ทุกระทมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนเรื่องของครอบครัวนะครับหาคนผู้รู้นะหาคนที่เขามีจิตเมตตาเรานะหรือเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับคอยช่วยเหลือบรรยากาศตรงจุดเนี้ยจะดียิ่งขึ้นเนาะยังไงยังไงเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์นะครับที่มีแฟนมีครอบครัวนะฝ่าวิกฤตเดือนนี้ไปให้ได้นะครับนะ18 พฤษภาจนถึง 17 มิถุนายนนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปครับเป็นกำลังใจให้เนาะ